วรรษที่สิบสอง โดยพระเจ้าสุริยะวรมันที่สอง ครองราชย์ระหว่างปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม ถึงประมาณปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ โดยมีการคาดเดาว่าศาสนสถานขนาดใหญ่แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นที่บรรจุพระอัฐิหรือสุสานส่วนพระองค์ และเพื่ออุทิศให้แก่เทพเจ้าฮินดูสามองค์ คือพระศิวะ พระพรหม พระวิษณุ ก่อนที่ศาสนสถานแห่งนี้จะมีชื่อว่านครวัด ซึ่งความหมายว่าเมืองแห่งวัดในภาษาเขมรในอดีต สถานที่แห่งนี้ถูกเรียกตามพระบาทบรมวิษณุโลก หรือพระนามของพระเจ้าสุริยะวรมันที่สอง หลังสวรรคตว่าพระวิษณุโลกา ซึ่งมีความหมายว่าที่ประทับอันศักดิ์สิทธิ์ของพระวิษณุ ตามอิทธิพลของศาสนาฮิน